กียรติทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราได้ นำวงอรุณจันทรานะครับ มา ร่วมในงานนี้นะครับสำหรับ ที่มาของอรุณจันทรานะครับวันนี้เราจะเสนอในชุด เส้นทางอรุณจันทราครับวงอรุณจันทรานี้ก่อกำเนิดมาเมื่อปีพ.ศ. 2547 ในปีพ.ศ. 2548 เนี่ยเราได้รับมอบ อาคาร การเรียนรู้นะครับชื่ออาคารชาญวีรกุล แล้วในช่วงนั้นพระท่าน ในอนุทินชาญวีรกุลสมัยนั้นก็เป็น ท่านดำรงตำแหน่งเป็น รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มาเป็นประธานในการเปิดงาน นะครับแล้วก็ เป็นก้าวแรกของวงดนตรีอรุณจันทราที่ได้ บรรเลงในงานเปิดงานในครั้งนี้นะครับและสำหรับวันนี้นะครับเส้นทางของอรุณจันทราจะเป็นยังไงขอเชิญท่านรับชมได้เลยนะครับ ครับจบไปแล้วนะครับ ตามบทประพันธ์ในเพลงที่ว่า กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษนะครับ ดนตรีก็เหมือนยาขนานเอกเหมือนกันนะครับเราได้ใช้เครื่องดนตรีไทยเนี่ยมาบำบัดอาการของผู้ป่วยออทิสติกที่เป็นลักษณะป่วยที่เป็นลักษณะทางกายภาพ นะครับ เราได้นำเอาเครื่องดนตรีที่เป็นที่เรียกว่าอังกะลุงปกติอังกะลุงเราก็จะเขย่าทีละคนตอนนี้เราใช้ทั้งทีมทั้งแถบทั้งตับเนี่ยนะครับ มาให้ ผู้ป่วยที่เป็นออทิสติกที่มีลักษณะทางกายภาพ ซึ่ง เราได้ใช้อังกะลุงเนี่ยมาบำบัดโดยได้ผลลักษณะเป็นลักษณะดีเยี่ยมจากผู้ที่ ไม่มีการขยับมือขยับแขนนะครับแล้ว เสียงเพลงเนี่ยจะนำไปสู่อารมณ์และความรู้สึกที่ ดีเยี่ยมของนักดนตรีครับ ครับ ส่วนในปีพ.ศ. 2558เนี่ยนะครับ เราได้ไปร่วม การประกวด ดนตรีคนพิการ ในอาเซียนนะครับที่ประเทศฮ่องกง ตอนนั้น จะเป็นการ โหวต ให้ผู้ชมทางบ้านเนี่ยโหวตทางเน็ตนะครับแล้วก็มี ประเทศที่เข้าร่วมในการประกวดเนี่ยหลายประเทศในอาเซียนนะครับมีทั้งหมด 93 คณะ นะครับ แล้วจะคัดทั้งหมด 12 คณะที่จะเป็นตัวแทนของประเทศแต่ละประเทศเนี่ยไปร่วมแข่งขันหนึ่งในจำนวนนั้นก็คืออรุณจันทราของเรานะครับที่ได้เป็นตัวแทนไปร่วมแข่งขันที่ประเทศฮ่องกงและในครั้งนั้นเนี่ยสามารถ ได้รางวัล Outstanding Award นะครับกลับมานะครับแล้วก็ ในปีถัดไป ทาง APCD ของ องค์กรหนึ่งร่วมกับทางสมาคมจากประเทศญี่ปุ่นได้จัดงาน มหกรรมกลองนานาชาติอันนั้นเป็นกลองอาเซียนมหกรรมกลองนานาชาติ ของเราก็อีกเหมือนกันที่ได้เป็นตัวแทน นะครับ ไปเข้าร่วมประกวดในครั้งนั้นนะครับที่ถือว่าการแสดงในชุดนี้เป็นการ เป็นการแสดงที่โชว์ทักษะ นะครับของผู้เล่น อย่างสูงจริงๆเพราะว่าการสอดประสานการรับส่งระหว่างกลองกับกลองเนี่ยค่อนข้างฝึกยากแล้วการแสดงชุดนี้ฝึกนานมากนะครับ การแสดงในวันนั้นเนี่ยใช้เวลาประมาณ10นาทีแต่วันนี้จะตัดเอาสั้นๆเพื่อให้เห็นตัวอย่างของการสอดประสานรับระหว่างกลองกับกลองซึ่งเป็นการฝึกทักษะขั้นสูง ของ ผู้ป่วย แล้วก็น้องๆที่เป็น อาการในเรื่องของ การฟังการใช้มือนะครับ ครับ นอกจากดนตรีไทยแล้วนะครับของเราก็ยังมี ปัญหาเรื่องของการนำวงออกไปแสดงนะครับ เพราะว่า หลายๆครั้งที่ ผู้บริโภคต้องการ ดนตรีไทยอาจจะ ไม่สามารถ ตอบสนอง ได้ตลอดเพราะว่าบางทีอาจจะ ความกระชับความสนุกสนานน้อยลงแล้วกระแสตะวันตกเนี่ยมาแรงนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องเริ่มเร่งผลิตนักดนตรีที่เป็น ดนตรีสากลขึ้นมา ก็เลย จัดทำเป็น ลักษณะของการแสดงประเภท contemporary นะครับเป็นการร่วมสมัยระหว่างดนตรีไทยกับดนตรีสากล นะครับ ก็ เลยได้นำเอาดนตรีสากลมารวมกันนะครับเป็นการผสมผสาน เอาขอเชิญนักดนตรีสากลด้วยครับ มีสองเพลงอันนี้เอกหนึ่ง <coughs> สองเพลง มีสองเพลง
อีกสองเพลง ต่อจากไม่นับอันนี้หรือรวมอันนี้
เนี่ยที่จะเล่นเนี่ยสองเพลง
สองเพลงครับรอเพลงพิเศษ
แล้วเรา
โอเคตอนนี้ครบแล้ว คิวไอ้ที่อาจารย์10 โมงแล้วก็จะได้เข้าเพลงรอเพื่อรอเพลงพิเศษ ก็คือต่อเพลงสองเพลง แล้วก็เพลงพิเศษเป็นเพลงที่สาม102 เพลงถึงจะเชิญลง
อาจารย์ร้องเพลงตอนผู้ใหญ่ก็คือตอนกลาง10 โมงเลยก็คือพอ10 โมงอะค่ะอาจารย์ร้องเพลงตัวกันถ้าผู้ใหญ่เข้ามาแล้วอาจารย์ก็ให้น้องยืนแล้วก็ร้องพอผู้ใหญ่นั่งครบปุ๊บอาจารย์จะเข้าเองไหมคะ งั้นให้น้องเล่นเลย ให้เล่นเพลงไฮไลท์เลยอะค่ะ ใช่ใช่เพราะว่าพิธีกรเขาจะไม่รับเข้าก็คือสมมติว่าอาจารย์หยุดปุ๊บแล้วก็เล่นเลยไฮไลท์4 นาที แต่หนูให้สัญญาณอีกทีหนึ่ง นะคะว่า ได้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 
ยามลาตีพี่หลงคอยคอยเจ้าเฝ้าฝันหา น้องอยู่ไหน ไม่เห็นหน้าหรือว่าอนงลมเพิ่มมีมามหรือใครซ่อนน้องไว้ไกลบ้านพี่สามเที่ยวมองหาน้องเนื้อนวล ดวนและไทยทุกกลม ระบมเศร้า เฝ้าโหยหวน ดวงกำมลพี่ร้องครวมครวมเรียบเรียบชมสี ดังดนหา น้องพี่ไม่มีฝรั่งสานิทา ไม่ลงทามัวแม่ไม้ ในไพรพรมแม่พงอนงช่วยกระซิบมาบ้าง ที่คนอนมเสียถั่วทิศทา ตามหาแก้วตาจนทั่วทุกทาง จนแฟนลำไหลฟ้าไก่จะสาม ไม่พบน้องนาพี่สาวหรือดี ถามดาวทั่วฟ้านภาทั่วที่ไม่มีนางน้องน้อมดวงหรือไทยถามดาวทั่วฟ้า ทุกนภาทุกที่ไม่มีร่างน้องมองดวงหรือไทย เอิงเอิงเอิง ย เออ จมเสียมดูวาวร้องกองให้พึ่ง พี่นึกว่าเธอเรียบพันไกลมองเห็นดวงดาววับวาวสดใส พี่นึกว่าใครเป็นของเธอ พี่คอยภาวะ พาใจเคยลงรวมพร่ำเพอถึงเธอคนเดียวเห็นจางเพื่อมคล้อยลอยรวมเสียวคิดทุ่มรูปเดียวเล็บมือน้องนา